แล้วก็อย่างที่เราเคยแชร์ไปเนาะบางคนเขาแต่งงานมาแล้ว ประมาณแบบเฮ้ยทำไมคุณ ไม่มีอะไรกับฉันเลยหรืออะไรเงี้ยเขามีความรู้สึกแบบ เขาอึดอัดหรืออะไรเงี้ยอันนี้คุณต้องระวังด้วยนะไม่ใช่ว่าทุกคนเขาเอาลูกเรามาแล้วเขาจะ สวยกับเราอย่างนั้นนะเขาบอกเลยนะว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบท เยอรมันนะคะ สำหรับมุมตรงนี้เนาะเราก็ คิดว่าเป็นมุมสงบแล้วก็ เงียบๆเหมาะกับการที่เราจะมา พูดคุยกันมุมตรงนี้สักนิดหนึ่งนะสำหรับ วันนี้เราก็จะมีหัวข้อแบบ จะเรียกว่าอะไรดีอะ หัวข้อที่บางคนก็อาจจะ คิดผิดนะอย่าง เรื่อง บนเตียงนะคะอย่างที่จะบอกนะว่าทำไม เราถึงคิดว่าเรื่องอย่างว่าแบบนั้น ไม่สามารถมัดใจ ชาวต่างชาติได้ ไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนนะ เพราะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องแบบแต่งตัวสวยเซ็กซี่แล้วก็เก่งเรื่องแบบนั้นเนาะแต่ว่า ในความเป็นจริงเนาะสำหรับการที่เราได้มาสัมผัสที่เนี่ย เรื่องบนเตียงเนี่ยเราว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถมัดใจชาวต่างชาติได้ ทำไมล่ะ มันก็อาจจะมีบางคนที่เขาอาจจะชอบ แบบ หรืออาจจะมัดใจเขาได้นะแต่เราคิดว่ามันยากเอ้าทำไม เพราะที่นี่เนาะ การที่เราจะ ไปมีความสัมพันธ์หรืออยากจะ เรียกว่าบางคนก็อาจจะเป็น โรคจิตหรืออาจจะชอบ ความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ปกติหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราก็ต้อง สังเกตให้ดีๆด้วยนะอย่างที่บอกว่าความลับของผู้ชายที่เขาจะไม่บอกเราเน่ะ เรื่องแบบนั้นก็เป็นเรื่องที่อันตรายเนาะแต่ ทำไมเราจะมาแชร์เรื่องนี้เพราะว่า ในต่างประเทศนะคุณอย่าลืมนะเขามี อาชีพโสเภณีที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้น มันก็จะเหมือนการ โปรโมทสินค้าเนาะเขาก็จะมี เรียกว่า โปรโมทแบบเป็นทางการในทางทีวีหรือทาง อื่นๆหลายๆทางเนาะที่จะสามารถ ไปใช้บริการได้เนาะเราก็เลยอยากจะให้ ลองนึกดูนะว่าถ้าเกิดเราคิดผิดเอาแบบเรื่องอย่างนั้นมามัดใจเขาเนี่ย ตัวเราเองอ่ะจะ เสียเปรียบ เผื่อไปพลาดท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปเกิดท้องหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย เรียกว่าอะไรอะลำบากเนาะอย่างที่เคยแชร์ไปแล้ว3ข้อ ที่คุณรู้แล้วคุณก็สามารถ ไปมีอะไรกับเขาได้เลยเนาะใครยังไม่รู้ก็กลับไปดูคลิปที่เราเคยแชร์ไปแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็อย่างที่เราเคยแชร์ไปแล้วบางคนเขาแต่งงานมาแล้ว ประมาณแบบเฮ้ยทำไมคุณ ไม่มีอะไรกับฉันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขามีความรู้สึกแบบ เขาอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คุณจงระวังด้วยนะไม่ใช่ว่าทุกคนเขาเอาเรามาแล้วเขาจะ ส่งการบ้านทุกวันนะอันนี้ขอบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะซีเรียส แล้วก็อาจจะแบบเฮ้ยเขาไม่รักเราหรือเปล่าอ่ะคุณเชื่อไหมว่าการมีอะไรกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาคิดว่ามันเป็นการทำงาน มันเหมือนการที่เขา ไปทำงานข้างนอกก็เหนื่อยแล้วกลับมาที่บ้านแล้วก็ จะ มาทำแบบนั้นอีกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เหนื่อยแล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้อง ทำให้เขาแบบบางครั้งเขาไม่อยากทำนะเขาไม่มีอะไรอยากจะทำแบบนั้นนะคุณจงระวังด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามาแล้วแบบ ยิ่งเราอายุยังน้อยเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งสุ่มเสี่ยงที่บางทีเราก็คิดว่ามันน่าจะมีแบบ อะไรแบบนั้นให้มันชื่นฉ่ำหัวใจหรืออะไรอย่างนี้เนาะสำหรับคนที่รักกันใหม่ๆเนาะเราก็อยากจะให้คุณลองคิดหยุดคิดสักนิดนึงว่า เรื่องตรงนั้นไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุด หนึ่งเขามีอาชีพแบบนั้นอย่างว่า เยอะแยะสามารถเลือกได้ด้วยว่าคุณจะ มีแบบ จะมีพิเศษอย่างไรเนาะอาจจะใช้ accessory อุปกรณ์โซ่แส้กุญแจมือแล้วก็เพิ่มเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยที่เขาไปเอาสาวไทยมาเหมือนแบบไม่ได้รักเราอันนี้จงระวังด้วยนะแบบวีซ่าเยี่ยมเยียนเอามา3 เดือนหรืออะไรเงี้ย เบื่อแล้วเขาก็ส่งกลับแล้วเขาก็เอาคนใหม่มาเนี่ยก็จงระวังด้วย เพราะฉะนั้น เรื่องอย่างว่าเนี่ย ไม่สามารถมัดใจผู้ชายได้ทุกคน โดยเฉพาะชาวต่างชาติ มันมีให้เลือกเยอะ เนาะ แล้ว การที่เขาไม่ไปซื้อกินแบบนั้นมันก็จะมีอุปกรณ์ขายแบบ อันนี้เราก็จะบอก <laughs> เราก็ไปแอบ เดินดูที่ร้าน โรสมันอันนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์ขายแบบเหมือนแบบวางขายทั่วไปเลยนะ อุปกรณ์แบบเหมือนอุปกรณ์ช่วยเหลือตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบพวกครีมพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีแบบ เหมือนวางขายเป็นของแบบธรรมดาทั่วไปเนาะเพราะฉะนั้น เรื่องแบบนี้เราลอง อย่ามุ่งเน้นเรื่องนี้เยอะ ให้เรามุ่งเน้นการที่เราเป็นตัวของเราเองดีกว่า เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาจะ ซีเรียสนะเราคิดว่าอย่างนั้นเขาจะทำงานแบบจริงจังแล้วเขาจะไม่ค่อยมีอารมณ์ขันอย่างที่บอก คนต่างชาติเขาไม่ค่อยมีอารมณ์ขันเขาจะหน้าแบบ เฉยๆ หน้าแบบฉันก็เป็นของฉันอย่าง เขาเป็นคนที่แบบว่า เหมือน โดดเดี่ยวอะ ผู้ชายที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเราว่าคิดว่าเขาเหมือนคนโดดเดี่ยวแล้วก็มีความรู้สึกแบบ เหมือนเขาอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยคือมา เติมเต็มความสุขก็คือ อาจจะด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ การพูดจาที่ทำให้เขาหัวเราะได้เนี่ยอันนี้เราว่า น่าจะมัดใจเขาได้มากกว่า เนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ มีส่วนด้วยว่าเราน่าจะแบบ มีอารมณ์อย่างว่าบ้างก็ดีนะแต่ว่า อย่าให้มันไป ให้ความสำคัญมันเยอะมากนักเรื่องแบบนั้นนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราลอง มาคิดดูแล้วก็ เอา หลักคิดตรงนั้นเอาไปคิดเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องมาพัฒนาตัวเองหรือเรื่องที่ไปเรียนภาษา เพื่อที่ไม่ให้เป็นภาระกับของผู้ชายเนาะ นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างบางคนก็ลืมนะคิดว่าจะต้องสวยจะต้องอึมจะต้องแบบ มัดใจให้อยู่เรื่องบนเตียงต้อง เก่งที่สุดอันนี้เราว่ามันก็ ไม่ทุกคนเนาะเราบอกไว้เลย ให้เขาทำแบบนั้น มันเป็นเรื่องที่ เขาต้องเหนื่อย เนาะบางคนให้เตรียมใจไว้เลยนะกะว่ามานี่อาจจะมีความสุขแบบนั้นบางคนนี่แบบ เครียดนะว่าสามีไม่ทำการบ้าน อันนี้ก็มีแบบ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วทำให้ความรักของเราเนี่ยมันเรียกว่ามัน ไม่เชื่อมสัมพันธ์มันไม่กระชับแน่นทำให้เราแบบเครียดแล้วก็ ในต่างแดนก็อย่างที่บอกเนาะ เวลาหน้าเนี้ยหนาวๆเนี่ยเราก็จะเหงาๆ เนี่ย ลูกก็นอนแล้วเหงาๆก็เลยมานั่งแบบ น่าจะเป็นประสบการณ์สำหรับคนใหม่ๆที่กำลังจะมาที่นี่หรือกำลังจะติดต่อชาวต่างชาติเนาะแบบว่า จะไปพัฒนาตัวเองตรงไหนดีจะไปเก่งเรื่องอย่างว่า ก็ได้ก็ต้องมีบ้างแต่ว่าไม่ต้องไปเน้นเยอะ เนาะ เราก็เน้นสร้างบุคลิกแล้วก็เรียนภาษาให้เยอะๆมากกว่า นะคะเพราะที่เนี่ยเรื่องอย่างว่าเนี่ยมันแค่กระดิกนิ้วถ้าคนรวยจริง เขาจะสั่งได้เลยว่าเขาจะเอาแบบไหน เขาต้องการแบบไหนเขาได้หมดเลย เขาไม่จำเป็นต้องไปหาผู้หญิงที่เมืองไทยแล้วต้องไป เอาเรามาเรียนแล้วก็ต้องมาส่งเราเรียนมาเป็นภาระเขาไม่เอาผู้ชายรวยจริงๆเขาคงไม่ทำอันนี้ให้เราคิดเองนะ เนาะสำหรับใครที่กำลังแบบต้องเอาสามีชาวต่างชาติรวยๆแล้วก็ มันคง ไม่ค่อยมีหรอก ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเนาะ เราเองก็คิดว่ามันไม่มี นอกจากจะเป็น บุพเพสันนิวาสหรืออาจจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ หรืออะไรแบบนั้นนะ คลิปนี้ไม่ยาวมากแล้ว ไม่ยาวมากแล้วนะคะ คลิปนี้ก็อยากจะมาเตือนสาวๆ เผื่อใคร กำลังคิด แล้วก็จะไปลงทุนเรื่องอย่างนั้นเยอะเกินไปเนาะ เราก็ ให้เรามาดูแลตัวเราเองดีกว่า ให้เป็นตัวของเราเองให้มากที่สุด อันนี้คือเขาจะชอบเป็น ในความเป็นตัวตนของเรานะ อันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้เนาะ น่าจะเป็นประโยชน์แหละสำหรับใครบางคนที่กำลังอาจจะหลงผิดเนอะนะ หลงผิดนะคะคุณ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายนะ